สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่าฝึกที่ชื่อว่า Deadlift นะครับ Deadlift ก็คือเป็นท่าที่ช่วยฝึกความแข็งแรงของช่วงล่างเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยเราก็จะต้อง set up โดยการ โดยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเราใช้บาร์เบลใช่ไหมหรือว่าจะใช้ดัมเบลก็ได้ทีนี้เนี่ยมันจะต้องเก็บจากข้างล่างแล้วก็ออกแรงยืนขึ้นมาตรงๆ เพื่อยกน้ำหนักขึ้นมานะครับ สมมติว่าอันนี้ผมจะใช้อุปกรณ์เป็นตัวนี้นะ ซึ่งมันแทนบาร์เบลหรือว่าเออซึ่งแทนบาร์เบลได้นะครับ สมมุติว่าผมใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วนะ แล้วผมก็จะก้มลงไปหยิบใช่ไหมอ่าผมจะลงไปก้มไปหยิบนะ สมมุติว่ามันอยู่ข้างล่างแบบนี้ ในการก้มลงไปหยิบท่านี้เนี่ย โดยอันดับแรกเนี่ยเราจะต้อง set up ให้ขาของเราเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณตรง อ่า ตรง ตรงส่วนขาส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าแข้งนั่นเองหน้าแข้ง มันจะตรงอยู่กับชิดกับบาร์เบลตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเวลาเราก้มไปเก็บเนี่ยท่า deadlift เราจะต้องกดก้นลงไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหน้าแข้งเราก็จะใกล้ๆกับตรงบาร์เบลตรงนี้มากที่สุดนะครับ อ่า ขาก็เป็นแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับ แล้วก็กดก้นลงไป เสร็จแล้วเราออกแรงถีบพื้นขึ้น แล้วก็ thrust สะโพกออกไปด้านนอก แล้วก็มายืนตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยในการจับตรงกล้ามเนื้อส่วนด้านบนของเราเนี่ย โดยเฉพาะตรงบริเวณไหล่กับหลังเนี่ยเราจะต้องให้มีการเชื่อมต่อกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะออกแรงเหมือนเราหักบาร์อย่างนี้นะครับ หักหักเหมือนหักไม้อย่างนี้เลยนะครับ แต่เมื่อแต่ทีนี้พอเมื่อบาร์เป็นแข็งแรงเนี่ย เราก็จะหักไม่ได้ใช่ไหมแต่เราให้เราออกแรง active มันเหมือนเป็นการ active อย่างนี้ไว้ ดังนั้นเนี่ยไหล่ผมก็จะเปิดทำงานเอ่อเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อปีกที่อยู่บริเวณตรงนี้ทำให้ท่ามันนิ่งขึ้น แล้วก็มันจะเกิดการออกแรงที่ดีขึ้น และก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการเล่นนะครับอ่ะทีนี้ผมผมกดก้นใช่ไหมแล้วผมก็ยกตัวขึ้นมาอย่างนี้ ยกตัวขึ้นมาอย่างนี้นะปั๊บแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดเราก้มลง ก้มลงแล้วเป็นเป็นเอ่อหลังจะตั้งตรงมากอย่างนี้ มากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นท่า squat แล้วสำหรับ deadlift เนี่ยก้นมันจะโด่งประมาณตรงนี้นะครับ หลักๆก็คือมันจะเกิดการพับสะโพกมากกว่าที่จะงอเข่านะครับสำหรับท่า deadlift นะ อ่ะเมื่อเรา active หลังแล้วเรายืนขึ้นอย่างนี้ บาร์มันก็จะมาอยู่ใกล้ๆเราอย่างนี้นะครับ อ่ะหายใจเข้า อย่างนี้นะครับ หายใจออกแบบนี้เลย หายใจเข้า เสร็จแล้วยืนขึ้น หายใจออกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นท่า deadlift ทีนี้เรามาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเลยแล้วก็ active bar เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พอเราก้มลงไปเก็บบาร์ใช่ไหมอ่า active ไว้เปิดปุ๊บ อ่า พับสะโพกก็เยอะ งอเข่าประมาณหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราออกแรงลากยืนขึ้น ดันสะโพกมาด้านหน้า แล้วเกร็งไว้นะครับ หายใจเข้า พอออกแรงปุ๊บ หายใจออกแบบนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นหนักมากขึ้นเนี่ยเราจะหายใจ pattern นี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องเป็น พอเราก้มไปเก็บบาร์ใช่ไหมปุ๊บหายใจเข้าตรงนี้ฟึบพอเรากำลังออกแรงดันตัวขึ้นเราต้องกั้นหายใจฟึบเพราะ pressure ในท้องมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ค่อยหายใจออกข้างบน หายใจเข้า ยืนขึ้นกลั้น หายใจออกปั๊บแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะอ่าโอเคครับก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้กับการสาธิตท่า deadlift นะครับ